بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอต้อนรับพี่น้องทั้งหลายเข้าสู่รายการวันละหะดีษนะครับ ก็พี่น้องหลายครับ ในเรื่องของ การรับประทานอาหาร ก็ถือว่า อิสลามนั้นก็ไม่ได้เพิกเฉยหรือว่าไม่ได้สอน นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามอิสลามก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของมารยาทในเรื่องของการรับประทาน สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการรับประทานอาหารนี่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องตามหะดีษที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของอาหาร หรือว่าในเรื่องของการกิน ที่เราบางคนนั้นนะครับ ในฐานะที่เป็นมุสลิมนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงกาเฟร แต่ว่าในฐานะที่เป็นมุสลิมที่เป็นประชาชนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็เป็น แบบอย่างให้กับเราเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของคำสอนหรือว่าการกระทำเนี่ย ในเรื่องของการทานเนี่ยบางทีเราบางคนอาจจะเรียกว่า เรามักก็อาจจะทานกับช้อนนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะทานด้วยกับมือโดยใช้มือ นะครับเมื่อรับประทานด้วยกับมือตรงเนี้ย สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อทานแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งรีบเช็ดหรือว่ารีบล้างแต่ว่าให้เรานั้นน่ะ ได้ทำการเลียนิ้ว นะเลียนิ้วของเราเลียถาดหรือว่าจานที่เรารับประทาน ถามว่าทำไมก็เพราะว่า อาหารเนี่ย เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีบารอกะห์มีความเพิ่มพูนอยู่ นะครับและเช่นเดียวกันบางทีอาหารเนี่ย อาจจะตก นะครับอาหารเนี่ยอาจจะตก หรือว่า เราเคยเห็นโดยเฉพาะตัวของผมเองเนี่ย นะครับอย่างที่ว่า คนอาหรับ บางคนนี่ก็กินอาหาร อย่างบางครั้งก็โซเรียกว่า สั่งอาหารมาก็จะเป็นถาดเล็กๆกินหนึ่งคนอย่างเงี้ย กินทีนึงเนี่ยก็เขาก็กินอาจจะไม่ค่อยเป็นเหมือนกับเราอะนะกินบางทีก็เรียกว่าเดาะข้าวแล้วก็โยนใส่ปากเนี่ยทำเงี้ยนะครับ ถ้ากินแบบเราที่มันดูแบบกินแล้วก็เข้าปากอย่างเรียบร้อยเนี่ยมันเขาไม่ได้ทานอย่างเราอาจจะบอกเขาอาจจะไม่เป็นหรือว่าทานอย่างเราไม่เป็นก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับแต่เขาทานบางทีก็จะที่ท้ายมือนี่ก็จะเดาะ เดาะหน่อยนะครับแล้วก็ทีก็เข้าอย่างนี้ทีมันก็ร่วง นะก็อันนี้ก็จะร่วงก็จะไปบางทีไปตามร้านอาหารนี่ก็จะเห็นอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยนะรอบถาดเล็กๆเนี่ยเป็นรอบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นวงเลยรอบถาด เพราะอะไรกิน ร่วงไปหมดเลยแล้วไม่ใช่กินหมดนะครับ <coughs> อันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าอาหรับหรือไม่อาหรับแต่ว่าที่เราพูดเนี่ยที่เราเห็น นะครับที่เราได้เห็นมา อย่างอาหรับบางคนเนี่ยก็อย่างที่บอกกินบางทีก็รอบเลยแล้วก็บางทีเหลือครึ่งครึ่ง เราไปนั่งทานเนี่ยบางทีเห็นข้างๆเนี่ยเราก็ยังเสียดายนะครับ ว่ากินอาหารเหลือถึงขนาดนี้เนี่ยบางทีไก่สั่งมาตัวนึงกินบางทีครึ่งหรือไม่ถึงครึ่งตัวที่เหลือก็ทิ้ง ซึ่งมันก็เสียดายนะครับมันเสียดายโดยเฉพาะถ้าเรานึกถึงคนที่เขาหิวโหยเขาที่ไม่มีรับประทานถ้าหากว่าเขาได้ส่วนหนึ่งจาก4ส่วน เขาคงดีใจมาก นะครับหรือบอกถ้าแบ่งเป็น8ส่วนเขาได้ส่วนหนึ่งเขาคงดีใจมากเนื่องจากความหิวโหยของเขาแต่นี่บางทีจากสมมติว่าแบ่งออกเป็น4ส่วนอาจจะกินไปส่วนหนึ่งหรือว่าเป็น เรียกว่าถ้าบอกว่าเป็น4ส่วนอาจจะนะบางทีก็ครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งอย่างเงี้ยก็อะไรครับก็มันก็เป็นความเสียดายนะเป็นความฟุ่มเฟือยที่กินแล้วก็กินทิ้งกินขว้างอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง นะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเมื่อเห็นบอกว่าถ้าอาหารมันตกเนี่ยนะให้เอาขึ้นมาเก็บมากิน นะบางทีเราอาจจะกินไก่เป็นชิ้นมันอาจจะหลุดมือไปตกไป นะหรือข้าวที่มันร่วงๆนี่นะก็เก็บมาหรือว่าเป็นอาหารบางทีเป็นอะไรเป็นก้อนเป็นอะไรแล้วมันอาจจะตกไปมีอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างก็ขจัดอาจจะล้างน้ำหน่อยก็กลับมา นำมาทาน เพราะว่าอย่าปล่อยตรงนี้ให้มันเป็นอาหารของชัยฏอน นะถ้าเรากินแล้วเห็นร่วงเราก็ปล่อย นะแล้วไม่เอากลับมากินเนี่ยมันก็จะทิ้งให้เป็นอาหารของชัยฏอน นั้นจากตรงนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนถึงมารยาทหรือการทานตามสุนนะของท่านนบีอันนี้เราคงไม่ได้นำเสนอหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะกล่าวบิสมิลลาห์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่เราคงจะนำบางส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการทานตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้ นะครับเราดูหะดีษนะครับแล้วก็ มีริวายะห์ต่างๆก็อินชาอัลลอฮ์จะนำ มาหรือว่ารายงานต่างๆก็จะนำมาที่คล้ายๆกันหรือว่าบางรายงานที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการทานตรงนี้ เราดูหะดีษนะครับอันจาบิรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัมรบิละกิลอัศอบิอวัศศอฮฟะติ นะครับท่านจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้ เล่าว่าท่านศ็อลลัลลอฮุแท้จริงท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ใช้อะไรครับอัมรบิละกิลอัศอบิอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ให้เลียนิ้ว วัศศอฮฟะติ และถาด นะครับ โดยกล่าวว่านะครับวะกอละโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า อินนะกุมลาตัดรูนะฟีอัยยิฮัลบะเราะกะฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าความจริงพวกท่านไม่ทราบหรอกว่าความดีที่เพิ่มพูนนั้นอยู่ที่ส่วนใดของมัน เพราะว่าหูมุสลิม บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม อันนี้เป็นหะดีษ บท แรกนะครับที่นำเสนอตรงนี้ก็คือท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยนะครับได้บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ใช้ให้เลียนิ้วและถาด นะครับเพราะอะไรเพราะเราหรือทั้งหลายนั้นไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันมีบารอกะห์มีความจำเริญมีความเพิ่มพูนอยู่ นะครับอาจจะรู้ริวายะห์หรือว่าสิ่งอื่นที่เพิ่มเติมแล้วก็จะได้อธิบายหะดีษทีเดียวนะครับ ต่อมาครับในอีกริวายะห์หนึ่ง ของท่านอิหม่ามมุสลิมเหมือนกันวะฟีริวายะติลละฮู นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าอิซาวะกออัตลุกมะตุอะฮะดิกุมฟันยะคุดฮา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าเมื่ออาหารคำหนึ่ง ของคนใดจากพวกท่าน ได้ร่วงหล่นให้เขานะครับได้ร่วงหล่นก็ให้เขานั้นจงเก็บมันขึ้นมาฟันยะคุดฮาให้เขา จงเก็บนะครับมันขึ้นมา ฟันยูมิตมากานะบิฮามินอาดัน ฟันยูมิตมากานะบิฮามินอาดัน และขจัดสิ่งสกปรกออกไป วัลยะกุลฮาวะลายะดะฮาลิชัยฏอนนบีบอกต่อว่าและจงรับประทานมัน วัลยะกุลฮาวะลายะดะฮาลิชัยฏอน และอย่าทิ้งมันไว้ให้แก่ชัยฏอน ต่อมาครับวะลายัมซะฮยะดะฮูบิลมินดีลิฮัตตา ยัลอะกะ อะซอบิอะฮู นะครับ และท่านก็ได้บอกต่อว่าวะลายัมซะฮยะดะฮูบิลมินดีน และอย่าให้เขาเช็ดมือด้วยกับผ้า นะครับฮัตตายัลอะกะ อะซอบิอะฮูจนกว่าเขาจะได้เลียมือของเขาเสียก่อน ครับ ฟะอินนะฮูลายัดรีฟีอัยตออามิฮิลบารอกะฮ์ เพราะเขาไม่รู้หรอกว่าความดีที่เพิ่มพูนนั้นอยู่ส่วนใดของอาหาร นะครับ
อยู่ฮาร์เบอร์มอลล์มันไอทิสโก้อยู่ฮาร์เบอร์มอลล์
ดูอีกริวายะห์หนึ่งนะครับหรืออีกรายงานหนึ่งวะฟีริวายะติลละใน รายงานของท่านอิหม่ามมุสลิมมีว่าอินนัชชัยฏอนะยะฮดุรุอะฮะดะกุม อินดะกุลลิชัยอินมินชะนิฮิ อีกรายงานหนึ่งนะครับของท่านอิหม่ามมุสลิมท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าความจริงชัยฏอนจะมาหาคนหนึ่ง คนใดในพวกท่านเนี่ยนะครับ ขณะที่เขาจะกระทำกิจกรรมทุกอย่างอินดะกุลลิชัยอินมินชะนีจะทำอะไรก็ตามเนี่ยชัยฏอนนี่ก็จะมา ฮัตตายะฮดุรอฮูอินดะตออามิฮิมันจะมาหาเขาแม้ขณะที่เขาจะรับประทานอาหาร และนบีตรัสว่าฟะอิซาซะกอตัตมินอะฮะดิกุมอัลลุกมะตุ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าและเมื่อมีอาหารคำหนึ่ง ร่วงหล่นไปจากคนหนึ่งคนใดในพวกเจ้าเนี่ย ฟันยูมิตมากานะบิฮามินอาดัน นะครับ ให้เขาจงขจัดสิ่งสกปรกออกไปฟันยะกุลฮะวะลายะดะฮะลิชัยฏอน และเขาจงรับประทาน นะครับและอย่าปล่อยมันไว้ให้แก่ชัยฏอน ครับ นี่ก็คือรีวายะห์หรือรายงานต่างๆที่คล้ายๆกันตรงนี้ที่พูดถึง เรื่องของอาหารนะครับหรือว่าการรับประทานตรงนี้ พี่น้องหลายครับ นี่ถือว่าเป็นมารยาทอันหนึ่งในเรื่องของการกิน นะครับมารยาทการกินมีหลายอย่างหนึ่งนั้นก็คือเมื่อเสร็จจากการรับประทานอาหาร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเราใช้ให้เราเลียนิ้วเลียมือที่เรารับประทานอาหาร แล้วก็ถาด นะครับถาดที่เรารับประทานก็ให้เลีย นะครับ <coughs> เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เหลือร่องรอยของอาหารหรือว่าเศษอาหารตรงนี้ ทำไมอ่ะนบีบอกเหตุผลว่าฟะอินนะกุมลาตัดรูนะฟีอัยยิฮัลบารอกะห์นบีบอกว่าเพราะทั้งหลายนั้นไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีบารอกะห์มีความจำเริญนั้นมันก็ต้องทานทั้งหมด ดังนั้นจากตรงเนี้ย นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยมีมารยาทสองอย่าง จากหะดีษที่ได้นำเสนอไปหนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งก็คือในเรื่องของการเลียนิ้ว นะในเรื่องของการเลียนิ้วอันที่สอง เลียนิ้วแล้วก็กับเลียถาด นะเพราะว่าอะไรนบีว่า ท่านนบีนั้นใช้บีละกิลอัซอบิอวัสซอฮฟะตินบีใช้ให้เลียนิ้วและก็ถาด นะครับฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะจะไม่ใช้อุมมะของท่าน ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกเสียจากว่าในสิ่งนั้นจะเป็นความดีแล้วก็เป็นบารอกะห์ พี่น้องหลายครับในเรื่องของ การแพทย์นะ ติบบะในเรื่องของหมอเรื่องการแพทย์เนี่ยบอกว่าในการเลียนิ้วหลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยก็มีประโยชน์นะ โอ้พี่น้องหลายครับมันมีประโยชน์ยังไงเลียนิ้ว พูดถึงบารอกะห์เอาละตามหะดีษนบีเนี่ยตามบารอกะห์ได้ความจำเริญนบีใช้กินให้หมด แต่ว่าเราทางการแพทย์เนี่ยมันเรื่องของการเลียนิ้วนี่มันมีผลยังไงมันมีประโยชน์ด้วยหรือ ซึ่ง เราอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับ ในเรื่องการแพทย์เนี่ยบอกการเลียนิ้วหลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยนะ ช่วยในการย่อยได้ ช่วยในการย่อยได้เพราะว่าที่นิ้วของเราเนี่ยนะมันเหมือนมีสารอยู่ที่มันจะ ทำให้ลงไปแล้วก็อะไรครับช่วย ในขณะที่เลียหลังจากเลียนิ้วหลังจากรับประทานอาหารแล้วมันมีสารเหมือนจะช่วยลงไปที่จะในการย่อยให้ง่ายในการย่อย พี่น้องหลายครับอันนี้เราพูดเนี่ยเรื่องอันนี้เราพูดถึงรู้ถึงฮิกมะห์นะเหตุผลว่าทำไมใช้เลียนิ้วเนี่ย ว่าที่บทบัญญัติใช้อันนี้เราพูดถึงว่าอันนี้เรียกว่ารู้ถึงฮิกมะห์ แต่ถ้าว่าหลักเดิมแล้วเนี่ย เราเลียนิ้วเนี่ยคืออิมติซาลันคือปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นถามว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยว่าถ้ามันเลียแล้วมันจะมีผลในเรื่องของการช่วยย่อยหรือว่าย่อยง่ายเนี่ยถามว่าแล้วเราจะทำไหม คำตอบก็คือว่าเราต้องทำทำไมอ่ะ ทำตรงเนี้ยเพราะว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบี ทำตรงนี้หมายถึงว่าเราทำเนี่ยตามซุนนะห์ของท่านนบี อ้าวแต่ถ้ามารู้ว่ามันมีผลอย่างนั้นมีสิ่งอย่างนั้นสิ่งนี้เลยเพราะเรื่องการแพทย์อะไรอ้าวอันนี้เรื่องรู้ของฮิกมะห์อ้าวอันนี้มันตามมาแต่ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้แหละว่ามันเกี่ยวเรื่องการช่วยย่อยอ้าวหน้าที่ของเราก็ตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้ว นะครับอันนี้หน้าที่ของเราเราทำเนี่ยอิมติซาลันทำตามซุนนะห์ของท่านนบีก็ได้ภาคผลได้ผลบุญอยู่แล้วส่วนตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ฮิกมะห์นะรู้ไม่รู้หน้าที่ของเรามันก็ต้องเราหน้าที่ของเราเราก็ทำตรงนี้อยู่แล้วเพื่ออะไรเพื่อเป็นการตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นพี่น้องหลายครับเนี่ย บางคนอาจจะมองว่า มันเยอะไปหรือเปล่าแม้กระทั่งมุสลิมบางคนอาจจะมองอย่างนั้นนะครับว่ามันอะไรเยอะไปหรือเปล่าต้องเลียมือเลียถาดเยอะไปหรือเปล่า อะไรต่างๆแม้กระทั่งมุสลิมของเราเนี่ยนะคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็รับประทานอาหารเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ใช่เหลือ5 เม็ด 10 เม็ดนะครับเรียกบางทีเนี่ยเราถ้าพูดถึงจานเนี่ยนะอาจจะเป็นช้อนก็ได้หรือเกือบช้อนก็ได้บางคนก็มากกว่านั้น นะทั้งที่สามารถที่จะกินไหวนะ ส่วนบางครั้งเนี่ยมันไม่ไหวแล้วก็ไม่มีใครกินต่ออะไรนั้นอีกอันหนึ่งแต่เนี่ยทั้งที่เขาสามารถจะกินได้เนี่ยมันเหลืออีกช้อนครึ่งช้อนเนี่ยแต่เขาก็ปล่อย อาจจะที่ไม่ได้กินเข้าไปนะอาจจะเป็นบารอกะห์ก็กลายเป็นว่า ขาดความจำเริญเกิดความเพิ่มพูนตรงนั้นความดีตรงนั้นไปเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้รับประทานตรงนี้ บางทีเนี่ยก็หกรอบจานบางคนก็กินมาบนจานเนี่ยขอบจานเนี่ยเลอะไปหมดเลย กินนี่ก็ต้องกินให้มันเรียบร้อยนะไม่ใช่กินมุมมามกิน อาจจะกิน ลุยอย่างเดียวนี่ไม่ใช่ตะกะตะกางนี่ไม่ใช่กินนี่ก็ต้องมีมารยาทเมื่อมันร่วงหรือข้าวมันร่วงออกไปจานเนี่ยก็เก็บมากิน นะครับแล้วก็กวาดให้หมด แล้วก็สุนนะท่านนบีก็เลียนิ้วด้วยนะครับเลียจานเลียถาดที่เรารับประทาน นั้นจากตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้หรือไม่เข้าใจในสุนนะตรงนี้ อย่างที่บอกว่าเวลากินเนี่ยนะเสร็จเนี่ยนะ ขอบจานนี่ข้าวเต็มเลยหรือบางทีอย่างที่ได้เคยเห็นมาด้วยกับตัวเองที่อาหรับนั่งกินเนี่ยถาดเล็กๆกินคนเดียว นะหรือกินหลายคนก็แล้วแต่ถ้ากินคนเดียวเนี่ยถ้ายกถาดขึ้นมาเนี่ยเป็นวงเลย นะเป็นรูปพวงมาลัยรถเลยอย่างเงี้ยเป็นวงมาเลยเงี้ยอย่างนั้นโอ้โหกินเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยไม่ใช่ นะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในนั้นน่ะ ไอ้ที่ทิ้งไปน่ะที่ไม่ได้กินไปน่ะอาจจะเป็น มีบารอกะห์อยู่ก็ได้นบีเนี่ยจึงใช้ นั้นจะบอกว่า ไอ้ที่เหลือ เยอะแยะมากมายกับเหลือนิดหน่อยนะอาจจะเป็นไม่ได้ทั้งเยอะหรือทั้งน้อยก็แล้วแต่อาจจะมีบารอกะห์อยู่แต่นบีเนี่ยใช้ให้เราดูดิความละเอียดเนี่ยนะครับว่าให้หมดนะนิ้วนี่ก็ให้เลีย ถาดหรือว่าจานที่เรากินนี่ก็ให้เลีย นะครับ เราดูอีกมารยาทอันหนึ่งต่อมาตรงนี้ที่บอกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าหากว่าอาหารหรือว่า อะไรครับ <coughs> อาหารคำหนึ่งหรือมันจะเป็นชิ้นอะไรต่างๆที่มันอาจจะร่วงไปเนี่ย ก็ให้เอามาแล้วเนี่ยก็มาขจัดอาจจะมีอะไรเปื้อนนะก็ขจัดออกไปหรืออาจจะมีฝุ่นมีอะไรก็อาจจะล้างน้ำแล้วก็มากินอาจจะเป็นก้อนเนื้อเงี้ยเอาก็กิน นะครับนบีว่าวันยะกุลฮาให้เขากินวะลายะดะฮาลิชัยฏอน และอย่าปล่อยอันเนี้ยให้เป็นของชัยฏอน นะครับอย่าปล่อยให้เป็นของชัยฏอน แล้วก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปแล้วว่าอย่าเช็ดมือเขาโดยกับผ้ามินดีนอาจจะเป็นทิชชู่หรือเป็นผ้าเช็ดมือ นบีบอกว่าจนกว่าเขายัลอากออาซอบิอาหูจนกว่าเขาจะเลียนิ้วเขาเสียก่อนนบีบอกว่าเพราะเขาไม่รู้ว่าตรงไหนของอาหารเนี่ยมันมีบารอกะห์มีความจำเริญเช่นเดียวกันในบางรีวายะห์ที่บอกไปแล้วว่าชัยฏอนจะมาหาพวกเราเนี่ยทุกๆกิจกรรมมาแหละทำอะไรเนี่ยชัยฏอนก็จะมานะแม้กระทั่งรับประทานอาหารเมื่อเศษอาหารตกหรือว่ามีอาหารตกไปเนี่ยนะอาหารตกไปเนี่ยก็ให้เอาขึ้นมาขจัดสิ่งที่ไม่ดี นะขจัดสิ่งที่อะไรครับที่ไม่ดีตรงนั้นไป ครับแล้วก็ให้เอาให้เรานั้น รับประทานขจัดสิ่งสกปรกให้รับประทานอย่าทิ้งไว้ให้กับชัยฏอน พี่น้องหลายครับ อันนี้มารยาทอันหนึ่งที่บอกไว้แล้วว่าถ้า มันอาหารมันตกไปเนี่ยก็ให้อะไรครับ ให้เอาขึ้นมาทำความสะอาดแล้วก็มากินอย่าปล่อยให้ชัยฏอนเพราะชัยฏอนมันมาทุกๆกิจกรรมของเราเนี่ยที่เราทำ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการกินการดื่ม เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นี่ชัยฏอนจะมานะครับ และ หากว่าชัยฏอนมาในขณะกิน ถ้า มาแล้วไม่กล่าวบิสมิลลาห์ในขณะรับประทานอาหารอ้าวชัยฏอนก็มาร่วมกินละ ก็กลายเป็นว่าชัยฏอนมากินกับเรา นะครับดังกล่าวนี้ก็บารอกะห์นี่ก็ไปแล้วถูกถอนไปแล้วนะเพราะไม่ได้บิสมิลลาห์แล้วถ้าหากว่าบิสมิลลาห์แล้วเนี่ยและอาหารตกเนี่ย นะ ก็อะไรชัยฏอนมันจะเอา ฉะนั้นอย่าปล่อยชัยฏอนมันเป็นศัตรูของเรานั้นอย่าปล่อยให้ชัยฏอนมันเอาไป นะแต่เราเนี่ยอาจจะไม่เห็นหรอกอันนี้เราไม่เห็น ไม่ใช่ว่าอาจจะไม่เห็นเราไม่ได้เห็นนะโดยเรียกว่าฮิสซี่นะ เราไม่เห็นหรอกว่าชัยฏอนเนี่ยเห็นตัวชัยฏอนมาเป็นตัวของชัยฏอนแล้วก็เราแล้วก็อาหารมันหายไปเลยในตอนนั้นเนี่ย นะ เราเนี่ยไม่ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกอยบี้แต่เราเชื่อเพราะท่านนบีบอกไว้ว่าชัยฏอนเนี่ยถ้าทิ้งมันก็เอาของเราไป ทั้งที่มันอาจจะอยู่แหละ นะเขาเรียกว่าฮิสซี่เนี่ยคืออยู่ นะอยู่เลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันกินแบบกอยบี้นะเราไม่เห็นมันกินหรอกแต่มันเป็นเรื่องของเยบสิ่งได้รับแต่มันกินแต่ว่าอาจจะมองว่าอาหารเนี่ยมันอยู่นะก้อนเนื้ออะไรเนี่ยมันอยู่ มันอันนี้เรียกว่า รูปธรรมตรงนี้เราเห็นว่ามันอยู่แต่จริงๆแล้วมันกินแบบกอยบี้กินแบบอะไรกินแบบว่าเราไม่รู้ เพราะมันเป็นสิ่งเร้นลับนะครับฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเชื่อ นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเชื่อเพราะท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ฉะนั้นเราไม่เห็น นะว่ามันกินแบบจริงๆหรือหมดไปหรือค่อยๆค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดเหมือนเราค่อยๆกัด มันเราไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บอกเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยห่วงอุมมะห์กับประชาชาติของท่าน ท่านนบีบอกว่าถ้ามันตกไปแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ชัยฏอน นะ ให้เอามาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็กินอย่าปล่อยให้ชัยฏอน นะครับบางทีอาจจะมีฝุ่นมีอะไรตรงเนี้ย เราทำเนี่ยเป็นอิมติซาลันเป็นการปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิบัติตามท่านนบีตะวาดุกับอัลลอฮฺตะอาลา ถามว่าเป็นคนง่ายๆนะ ถามว่าถ้าบอกว่าเป็นคน อาจจะเรียกว่าบางคนคนอาจจะรวยคนอาจจะ มีหน้ามีตาคนอะไรของตรงนี้หน่อยกินไม่ได้เราเก็บไม่ได้ มันดูไม่ดี นะอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แต่ตรงเนี้ยเก็บขึ้นมากิน ตะวาดุนอบน้อมต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่ง่ายๆนะแต่ถ้าคนบอกอุ้ยตกแล้วไม่ได้ไงดู อย่าไปทิ้งไปเถอะอย่าไปเอามา อะไรต่างๆบางทีอาจจะไม่รู้สุนนะของท่านนบี นะครับอาจจะไม่รู้สุนนะของท่านนบีก็เลยบอกว่าเอ้ยมันสกปรกมันอย่างนี้นะมันร่วงมาแล้วอย่าเลยเดี๋ยวมีเชื้อโรค นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่ามันตกไปไหน นะถ้าบางทีมันตกไปในสถานที่ มันดูแล้วมันเป็นเชื้อโรคมันอาจจะเข้าไปในอาหารนั้นแล้วอันนี้เราก็ไม่เอา เพราะอะไรเพราะว่ามันที่มันมีเชื้อโรคเข้าไปแล้วตกไปในน้ำที่สกปรกน้ำอะไรอย่างเงี้ยบางทีตกไปเราจะเอามา มันอาจจะเข้าไปแล้ว แต่ถ้ามันตกอะไรอย่างเงี้ยตกที่ขอบจานตกอะไรที่บางทีที่พื้นก็อาจจะมีฝุ่นบ้างอะไรเป็นปูนเป็นอะไรเอาก็เอาขึ้นมาปัดๆบ้างหรือว่าเอาไปล้าง อย่างเงี้ยนอกจากว่าอาจจะตกไปในสถานที่มันมีเชื้อโรคมันสกปรกมากๆมันเข้าไปอะไรต่างๆอ้าวเดี๋ยวกินไปอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวของเราเราก็ไม่ได้เอาตรงนั้นแต่พื้นฐานตรงนี้คือตกโดยทั่วไป นะครับ นั้นจากตรงเนี้ย อะไรปฏิบัติตามท่านนบี ตะวาดุนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและก็ไม่ให้ชัยฏอนมันกินอาหารของเรานั้นได้3อย่าง ปฏิบัติตามท่านนบีนะครับตะวาดุต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีความนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและก็ไม่ให้ชัยฏอนมันมากินอาหารของเรา นะครับไม่ให้ชัยฏอนมากินอาหารของเรานั้นจากตรงนี้พี่น้องหลายครับ อีกอันหนึ่ง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอาหารมันตกไปแล้วเนี่ย ให้เราขจัดมัน ขจัดสิ่งสกปรกฟันยูมิตมากานะบิฮะมินอาซาขจัดสิ่งสกปรกนั้นจากตรงนี้ชีวิตของเราตรงเรามันเป็นอามานะห์ เราจะกินของที่มันสกปรกมีเชื้อโรคหรือว่ามันเป็นอันตรายกับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้นะถ้ามันมี ทรงสกปรกเอาขจัดออกไปก่อนไม่ใช่กินทั้งสิ่งที่เป็นสกปรกแล้วก็เป็นโรคเป็นอันตรายกับเรานะครับหรืออย่างบางทีเราอาจจะกินอาหารบางชนิดบางประเภทเช่นปลานี่ก็จะมีก้างโดยเฉพาะปลาบางชนิดอย่างเช่นปลาตะเพียนนี่ก้างเยอะๆแล้วก็เล็กอันนี้บางทีกินเข้าไปก็ติดคอหรือเป็นอันตรายกับเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับจะกินอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอันตรายนี่ก็หรือว่าหมายถึงว่าในตัวของมันนะเช่นก้างอาจจะกินไปอาจจะตามคออะไรเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีฉะนั้นจากตรงนี้คืออะไรครับคือมารยาทอันหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราว่ารับประทานอาหารหมดแล้วให้เลียนิ้วเลียถาดถ้าอาหารตกอย่าปล่อยให้ชัยฏอนให้เอาขึ้นมาทำความสะอาดแล้วกินอย่าปล่อยให้ชัยฏอนนะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้รู้ว่าถ้าอาหารมันมีอยู่ก็กินให้หมดให้เกลี้ยงนะครับตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับรายการวันละหะดีษได้มาถึงในช่วงท้ายของรายการอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าคงได้มีโอกาสได้มาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.